เราเกิดความรู้สึกไม่สบายใจนะคะเอามาดูต่อลูกว่าในช่วงเวลาจากอดีตถึงปัจจุบันแต่ละครอบครัวมีเหตุการณ์สำคัญที่ควรจดจำนะคะซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวเช่น ย้ายบ้านได้ไหมคะ ย้ายบ้านบางคนบ้านอยู่จังหวัดอุบลราชธานีย้ายมาอยู่หัวหินมีใครย้ายบ้านบ้าง มีใครย้ายหนูอยู่จังหวัดอะไรคะลูก จังหวัดอะไรนะ หัวหิน หัวหินก็ยังไม่ อ๋อจังหวัดเพชรบุรีไม่เป็นไรนะคะจังหวัดเพชรบุรีไม่เป็นไร เช่นอะไรล่ะ ความขยันหมั่นเพียรของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทำให้ ต้องสร้างครอบครัวแล้วก็เป็นไงคะลูกได้ย้ายถิ่นฐานมา ไปอยู่จังหวัดอื่นๆที่เพื่อสร้างครอบครัวนั่นเองนะคะ การพัฒนาอาชีพที่บรรพบุรุษเริ่มไว้ทำให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นสิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวของเราได้อยู่สุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ของครอบครัวที่มีการย้ายนะคะแล้วก็สร้างครอบครัวใหม่ มาดูบรรพบุรุษนะคะเปิดร้านขายหนังสือนี่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ บรรพบุรุษเช่นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า ยกตัวอย่างอาจจะขายหนังสือเป็นร้านเล็กๆนะคะร้านเล็กๆเป็นการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวแล้วก็คือพอมีพอกิน ต่อมารุ่นคุณพ่อของเราอาจจะเป็นไงคะลูก รุ่นคุณพ่อของเรา อาจจะขยายกิจการใหญ่โต มีร้านค้ามีอะไรลูกสภาพเปลี่ยนไป หนังสือไหมคะลูกใคร ตัวอย่างเนี่ย ร้านขายหนังสือบางร้านเนี่ยเมื่อก่อนร้านเล็กๆขายหนังสือไม่มากต่อมาเขาขยายบ้านหนูขายหนังสือเหรอคะ ขายหนังสือใช่ไหมลูก ขายหนังสือที่บ้านใช่ไหมลูกอ้าวนี่เห็นไหมคะกิจการของคุณพ่อคุณแม่เราขายหนังสืออันนี้ยกตัวอย่างบางครอบครัวก็เป็นไงคะลูกมีอาชีพหลากหลายแต่เป็นเพราะบรรพบุรุษของเรานั้น ได้วางรากฐานให้เรานั้นได้ความมั่นคงนะคะ รุ่นลูกเป็นไงแล้ว ปัจจุบันเป็นบริษัทที่ผลิตหนังสือนี่ก็เป็นความก้าวหน้าของครอบครัวนะคะบางครอบครัวก็เป็นอย่างไรลูกเจริญก้าวหน้ามาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นการส่งเสริมให้ครอบครัวนั้น มีอะไรลูกสภาพแวดล้อม แล้วก็ให้เห็นถึงอะไรคะลูกความมั่นคงของครอบครัวนั่นเองนะคะ มาจากร้านแล้วคราวนี้แต่ละครอบครัวอาจมีเหตุการณ์สำคัญที่มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เช่นบางคนย้ายบ้านนะคะ การสูญเสียบุคคลในครอบครัว เหตุการณ์เหล่านี้นะคะเราก็จะมีความรู้สึกยังไง รู้สึก ไม่ดีใช่ไหมคะใครที่มีครอบครัวสูญเสียเนี่ยก็จะมีความรู้สึกยังเรายังเล็กเรายังไม่รู้สึกแต่เมื่อเราโตขึ้นเราก็จะคิดนะคะว่าเอ๊ะทำไมในครอบครัวเราจะต้องมีผู้เสียชีวิตไปเรายังเล็กนักเรายังไม่รู้แต่โตขึ้นนะคะเราก็จะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเด็กๆลองไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่า ปัจจุบันนี้ครอบครัวของเรานะคะมีความเป็นอยู่อย่างไร เช่นนะคะการย้ายบ้านนะคะย้ายโรงเรียนมีใครย้ายโรงเรียนบ้าง การย้ายโรงเรียนนะคะปัญหาก็ เอาใครย้ายโรงเรียนมาอยู่ป.1 ที่นี่บ้างเอาหนึ่งคนโอ้หลายคนนะคะที่ย้ายเพราะอะไรคะลูก ย้ายเพราะอะไรคะ อะไรนะ อ๋อย้ายเพราะว่า เราเป็นไงล่ะเราไม่สะดวกกับที่โน่นและเรามาเรียนที่นี่สะดวกใช่ไหมคะบางคนก็ย้ายเพราะคุณพ่อคุณแม่มาทำงานที่นี่นะคะแล้วก็เป็นไงคะเด็กๆก็จะเห็นถึงเมื่อเราเรียนที่นี่อย่างมั่นคงเราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อย่างมีความสุขใช่ไหมคะเอามีอะไรอีกไหมลูกที่ย้ายเอาใครย้ายมาจากภาคทางภาคอื่นๆมั่ง อะไรคะ ทำไมคะ ยังไม่ได้ย้ายใช่ไหมคะอ้าวผู้ชายมีใครย้ายบ้าง วันนี้นะคะในเรื่อง ของการเรียนคุณครูมีข่าวมาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงสุดท้ายก่อนที่เรา จะหมดชั่วโมงนะคะวันนี้ฝึกให้เด็กได้เรียนรู้แล้ว เรามีข่าวให้เด็กๆได้เห็น ก่อนเหลืออีก5 นาทีนะคะคุณครูมีข่าวให้เด็กๆดูนิดหนึ่ง เรามาดูข่าวให้เด็กๆได้ ให้ความสนใจกับอะไรคะลูกข่าวอะไรคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ในครอบครัวเราก็มักจะเลี้ยงสุนัขนะคะเมื่อเราเลี้ยงสุนัขเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแลเขา อย่างไรบ้างนะคะ เราดูแลเขาอย่างไรบ้าง เลี้ยงแล้วเป็นยังไง เลี้ยงสุนัขใครบ้านใครเลี้ยงสุนัขบ้าง เลี้ยงสุนัขเราเอาใจใส่เขาไหมนะคะ โอ้เลี้ยงเยอะๆก็ต้องเป็นไงคะ เลี้ยงเยอะๆก็ต้องดูแลเขา เด็กๆจะเห็นว่าสุนัขเนี่ยอยู่กับเป็นเพื่อนของคนใช่ไหมคะ สุนัขหลายๆรูปแบบที่บางครั้งโดนกักขังบ้างโดนอะไรล่ะโดนจับไปขายบ้าง แต่อย่าลืมว่าเราเลี้ยงเขาแล้วเราต้องเอาใจใส่ดูแลพันธุ์ต่างๆเป็นไงสุนัขพันธุ์ต่างๆวันนี้ให้ดูแต่ภาพนะ ไอ้เด็กๆได้คิดว่าถ้ามีสุนัขในครอบครัวเราเราจะเลี้ยงเขาอย่างไรให้มีความสุขนะคะเลี้ยงอย่างไรดูแลเขาแล้วเหมือนกับเขาเป็นผู้หนึ่งในครอบครัวเรานะคะเอาละวันนี้ เวลาที่เราเรียนร่วมกันก็เป็นไงคะลูกให้เด็กๆได้เห็นถึงครอบครัวเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็ต้องช่วยกันจะต้องเป็นไงคะลูกเกื้อกูลกันแล้วก็เด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยเป็น สมาชิกที่ดีของในครอบครัวนะคะเดี๋ยวภาคบ่ายเราจะมาเจอกันอีกนะคะในเรื่องของสินค้าและก็การบริการช่วงเช้านี้คุณครูอนุญาตให้เด็กๆไปพักก่อนช่วงนี้เรามาลากันก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ